สวัสดีครับวันนี้มา นำข้อมูลสำคัญจาก iPhone iPad ใส่ไว้ในเครื่องคอมป้องกัน iPad หายหรือ iPhone หาย ก็ข้อมูลก็จะยังอยู่นะครับ วิธีการก็คือ ก่อนหนึ่งก็เปิดโปรแกรม iTunes ก่อน เสร็จแล้วเสียบสายเข้ากับ เครื่องนะครับ แล้วก็เปิดหน้าจอให้ทำงานไว้ จะขึ้นมาแล้วอยู่นี่ ก็รอการเตรียมข้อมูลสักครู่ กดตกลงนะครับ เมื่อกี้มันบอกว่า หาไฟล์ไม่เจอไฟล์เก่าที่เราเคยเอาลงไว้ในเครื่อง ไม่เป็นไรนะครับ ก็กดมาที่ตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็น iPhone ก็จะขึ้นรูป iPhone ถ้าเป็น iPad ก็ขึ้นรูป iPad นะครับ นี่เป็น iPhone นะครับ วิธีการก็คือ เลือกไปที่ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ สามารถสำรองไว้ใน iCloud ได้นะครับ เพียงแต่ว่า ข้อมูล ที่เก็บมันน้อยนะครับ ก็กดคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ เข้ารหัสด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ใครเอาไปใช้ได้นะครับ ก็ใส่รหัส เสร็จแล้วก็กดตั้งรหัสนะครับ เสร็จแล้วเขาก็สำรองข้อมูลเลยนะครับ ข้อมูลทุกอย่างนะครับ จะเข้าไปอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ในกรณีที่เครื่องหายนะครับ แล้วก็เอาเครื่องใหม่มาแล้วก็กด กู้คืนข้อมูลสำรองก็ได้นะครับ จริงๆเอาไว้ใน iCloud ก็ปลอดภัยแต่เราต้องซื้อพื้นที่เพิ่มนะครับ พอไว้ใน iCloud นี่คอมพิวเตอร์หายหรือตัวเครื่อง iPhone iPad หายก็ไม่เป็นไรนะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่เขาบอกว่าสำรองเสร็จแล้ว อย่างคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสามนาที อย่างเท่านี้นะครับ เครื่องคุณก็ปลอดภัยยกไปไหนก็ ใช้การได้ นะครับ โอเคเสร็จแล้วครับ